นะเล่นตัวเหรอ
หมู่เดียวกัน
ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเติม GC แล้วก็ได้ไอเทมด้วยนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ วี วาย วอ ซี นี้นะครับ
เลยนะไปไปสู่กับไปสู่กับบอสเหรอ
ก็อันนี้คืออัตราการเติม ห้าสิบ บาทได้เท่านี้นะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ ในส่วนที่นี้ครับ
ไปปล้นเหรอสู้กับนั่นน่ะ
ได้ของ อ่า ตอนนี้มันยังไม่ได้เลยนะ เติมยังไม่ได้เลย เปิด เปิดนะ เปิด ไอ้ขีดตัวนี้สองตัวลบออกไป
สู่กับบอสเหรอ
ลบออกไปนี่คือหมายถึงว่าเปิดนะครับ
เล่นตัวแล้วแต่เวลาใครเล่นตัวไหนหูเนอะ
แล้วอยากใส่ไอเทมอะไรก็ อย่างเช่น
หาหูหาเล่นเป็นตัวไหน
ไปหาเลขไอเทมดูก่อน
จะ หมดจ้านะ
ฮะ
หมดจ้านะ
แหง
หมดจ้า ตีจ้ามันจะตีไว้
เอา
โอเคครับ
หมดจ้ามันจะหมดไป
อย่างเช่นแถม
เล่นตัวไหนมาห้อง
ตัวไหนก็แล้วก็หมดจ้ามันเหมือนกันเนาะ
เอ็มหนึ่งศูนย์เจ็ดโอเค ตัวอย่างนะแถม แถม เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วกัน นี่ครับ มาวางไว้ตรงนี้ครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด จำนวน เติม ห้าสิบ บาทได้ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด สิบห้า แล้วก็ ถ้าอยาก ให้ได้อย่างอื่นก็ อย่างเช่นอยากได้ เอส วี ดี ก็ใส่ตรงนี้อีกทีครับ แล้วก็จำนวน สิบห้า ถ้าไม่อยากได้ก็ลบออกไปตรงนี้เลยครับ ลบออกไป แค่นี้ครับ ส่วนนี้เป็น เก้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ โอเค